สวัสดีครับ ผมอัครพล บุญวรเศรษฐ์จาก Avalant นะครับ วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาบรรยายในหัวข้อ Driving Digital Transformation with Low-Code Platform นะครับ ก็เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าวันนี้เราเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริงแล้วนะครับ แต่ว่าเราเสียเวลากับโควิดมาประมาณ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เราเห็นว่านะครับเทคโนโลยีมีความสำคัญต่อ การดำรงชีวิตของเราปัจจุบันอย่างไรนะครับ จริงก่อนหน้าโควิดเนี่ยเราก็มี Digital Transformation อยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่า โควิดเนี่ยเข้ามาเร่งปฏิกิริยาให้ Digital Transformation นั้นมันไปเร็วขึ้นอีกนะครับ แต่ก่อนเองเราไม่เคยมี Remote Work นะครับเดี๋ยวนี้เราก็ Remote Work กันอย่างเป็น normal นะครับแต่ก่อนเองเราไม่สามารถ work from home ได้ ปัจจุบัน ทุกคนก็ work from home กันแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ยี่สิบ ปีที่แล้วผมก็เป็น consult นะครับ ก็เดินทางตลอดเวลา ก็ work anywhere อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะ work ในโรงแรม work ที่บ้าน work ที่ลูก site ลูกค้า work ที่สนามบินทำได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ไม่ได้คุ้นเคยกับ work anywhere เหมือนผมนะครับ แต่เพียงว่าต่อไปนี้เองเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่กลายเป็นชีวิตปกติของเราไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ แล้วองค์กรที่จะอยู่รอดต่อได้ในอนาคตเนี่ยจะต้องมีอะไรนะครับ แน่นอนครับจะต้องมี สี่ เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับ เรื่องที่ หนึ่ง ก็คือ Digital First Mindset นะครับก็ต้องเป็นองค์กรที่จะต้อง โฟกัสกับการเป็น Digital First นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเซิร์ฟลูกค้าหน้าบ้าน Customer Experience นะครับ เป็นการ serve Operation ภายในให้มีประสิทธิภาพ ก็ต้องเอาดิจิทัลมาใช้งานนะครับเป็นการ serve Supplier Vendors นะครับ ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ collaborate กันได้อย่างรวดเร็ว ลด cost transparency ตรงนี้ก็ดิจิทัลก็นำมาใช้ apply ได้เกือบทุก operation เลยนะครับ เพราะฉะนั้น องค์กรของเราถ้ายังไม่ปรับตัวเป็น Digital First นะครับ เราอาจจะ lag behind นะครับ คู่แข่งเราที่ขยับเป็น Digital First แล้ว หรือเราอาจจะแพ้ Digital Player ที่เข้ามาใน Market เข้ามา disrupt industry ของเรานะครับ เราก็จะอยู่เฉยไม่ได้นะครับ คราวนี้อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าองค์กรต้องมี resiliency นะครับ คือว่าองค์กรจะต้องสามารถที่จะ sustain นะครับ แล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวได้นะครับ สามารถจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามสภาพการ นะครับ แล้วก็สามารถจะ adapt กับ change ที่ที่เกิดขึ้นได้ ปัจจุบัน change เราไม่ได้บอกถึงหกเดือน หก หกเดือน หนึ่ง ปี สาม ปีต่อไปนะครับ เราพูดถึง quarter by quarter even month by month ด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นจุดหนึ่งที่ที่เราจะต้องมาดูกันว่าองค์กรเราพร้อมที่จะรองรับ นะครับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ได้หรือไม่นะครับ อีกจุดที่สำคัญก็คือว่าองค์กรเราต้องเป็น fast effective นะครับการปรับปรุงต้องรวดเร็วนะครับ การให้บริการลูกค้า การ serve employee นะครับ การ serve partner ของเราต้องรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เท่านั้นนะครับ เราจึงจะสู้กับ digital player ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่องค์กรจะต้องรีบปรับตัวนะครับ สุดท้ายคือเรื่องของ Agile Workforce นะครับ Workforce ของเราจะต้อง adaptable work anywhere work anytime นะครับ มีข้อมูลพอเพียงพอที่จะตอบโจทย์ลูกค้า ตอบโจทย์ supplier นะครับ ตอบโจทย์ employee เดียวกันเองนะครับ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ซึ่ง สี่ เรื่องนี้เป็นสี่เรื่องสำคัญของบริษัทที่จะ move จาก transformation เข้าสู่ innovation ได้นะครับ แล้วเรามาดูกันสิครับว่าองค์กรจะต้องทำอะไรนะครับ อนาคตเองก็จะมีเศรษฐกิจใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับที่เติบโตอย่างบ้าคลั่งนะครับ DeFi นะครับที่เกิดมาเพื่อทำลาย banking financial industry นะครับหรือแม้กระทั่ง Metaverse ที่เราพูดถึงนะครับจะเข้ามาเพื่อสร้าง business model ใหม่ๆนะครับยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะสร้างพื้นที่ในโลกดิจิทัลของเราขนาดใหญ่นะครับแล้วมาซอยย่อย renovate engineer reinvent แล้วก็ขายพื้นที่ย่อยๆให้กับผู้ที่เข้ามาใน Metaverse ไว้ครอบครองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆ business model ใหม่มากมายที่จะเข้ามาใน industry แล้วแล้วเราจะปรับตัวอย่างไรถ้าเราไม่ได้มองถึง digital platform ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นองค์กรที่จะ move forward ในอนาคตได้ ที่จะก้าวหน้าเติบโตในอนาคตได้ก็ก็จะต้องมีคอนเซปต์ของคำว่า Core Digital Platform ที่ดี ที่ยืดหยุ่น แล้วก็ที่นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะอันนี้ก็จุดหนึ่งที่ทุกองค์กรต้องต้องมา relook ในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วก็สิ่งที่จะมีในอนาคตนะครับ แล้ว low code มาตอบโจทย์อย่างไรนะครับ ก็ low code มาตอบโจทย์ pain point มากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเราอาจจะไม่สามารถที่จะ keep up กับ change ใน customer experience ที่ลูกค้า demand ได้ทันนะครับ เราอาจจะไม่มี ไอ ที resource เพียงพอ ไอ ที backlogs ที่ตอบโจทย์ user ไม่ทันนะครับ เราอาจจะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเพียงพอ การดำเนินงานอาจจะเป็น paperless process ไม่ connect ไม่ streamline นะครับ หรือแม้กระทั่งว่า infrastructure ที่เป็น legacy ที่ใช้มานาน สิบ ปี ยี่สิบ ปีแล้ว ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ services ที่เราต้องสร้างในอนาคตได้ทันนะครับพวกนี้คือ pain point ที่ลูกค้าเราเจอมากมายนะครับ แล้วก็ low code นี่แหละ จะเข้ามาเพื่อตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ได้มากเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันสิครับว่า Gartner เขาว่ายังไงนะครับ Gartner เขาบอกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของแอปพลิเคชัน แล้วก็แพลตฟอร์มที่ build ด้วย low code no code platform ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นหมายความว่าอีก สอง ปี นะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแอปพลิเคชันที่ build ในองค์กร จะกลายเป็น low code no code นั่นหมายความว่าคู่แข่งของท่านขยับแล้ว นะครับ Digital Player ไปแล้วนะครับ ถ้าท่านยังไม่เริ่มต้น มองในของ low code เนี่ย ผมแนะนำให้ให้รีบขยับนะครับ สำหรับท่านที่ start low code ไปแล้วก็ทดลองใช้ หรือ explore tool ใหม่ๆ ที่ มีประสิทธิภาพที่จะช่วยท่านเดินไปอนาคตได้อย่าง scale แล้วก็อย่างครอบคลุมนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสถิติที่เราเห็นกันแล้วนะครับว่า เกิดขึ้นจริงใน Market นะครับ แล้วคอนเซ็ปต์ของ low code คืออะไรนะครับ Avalant เองเราเป็น vendor ไทย vendor แรก vendor เดียวนะครับที่พัฒนา Enterprise Low Code Platform แบบ end to end นะครับเพื่อตอบโจทย์ pain point เหล่านี้นะครับ สิ่งสำคัญของ low code ก็คือว่า แทนที่เราจะเป็น traditional programming เหมือนเดิม คือว่าเขียนโค้ดเป็นชิ้นๆ เอามาต่อเชื่อมกัน นะครับ แล้วก็ deploy build ใช้เวลาเป็น หก เดือน ปีหนึ่งสอง ปี สาม ปีนะครับ เราสามารถที่ใช้ tool อย่าง low code เนี่ยมา visualize นะครับ visualize ก็คือว่า what you see what you get นะครับ you อยากได้อะไรก็ drag and drop build นะครับ มันก็จะ auto generate ออกมาเป็น source code ให้ท่าน เอาไป deploy อยู่บน cloud ของท่าน หรือ cloud ของเรา หรือ cloud on premise สุดแท้แต่ว่าท่านออกแบบไว้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการทำงานมันจะเป็น visualization modeling อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ท่านก็สามารถเขียนโค้ดลงไปได้นะครับ ในกรณีที่มีความจำเป็นจะต้องทำ advanced logic ต่างๆ ท่านก็ เขียนโค้ดแบบ traditional เลยนะครับ หรือจะไปจ้าง pro developer มาทำงานร่วมกับท่าน เพื่อสร้างสรรค์ให้เกิดแอปพลิเคชันได้ เพราะว่าคอนเซ็ปต์หนึ่งของ low code คือเป็น cloud based collaborative ไม่ใช่เป็น tool ที่ standalone ที่ใช้งานคนเดียวนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับ ท่านก็สามารถจะ ลากวาง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ kit ที่ low code platform provide ไว้ให้ นะครับ แล้วก็ generate มาเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ สวยงามทันที โดยที่ท่านไม่ต้องไป เริ่มจากศูนย์ อันนี้ก็จะ save headache save เวลา save frustration ของท่านได้มากมายนะครับ หรือแม้กระทั่ง low code ที่ดีเนี่ยก็จะต้องมีเครื่องมือที่ทำให้สามารถจะ connect workflow connect process ต่อเชื่อมกับ environment ต่อเชื่อมกับ system ต่อเชื่อมกับ อาร์ พี เอ robotic process ของท่าน เพื่อให้ workflow ท่าน streamline ได้นะครับ ONEWEB ก็เป็นหนึ่งใน tool ที่สามารถทำตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำคัญมากเลย นะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่า low code ที่ดีจะต้องมี DevOps ที่ดีด้วย DevOps คืออะไร DevOps ก็คือเครื่องมือในการ build นะครับ integrate แล้วก็ deploy application ของท่านแบบ streamline automatic สมัยก่อนนี้เวลาจะ deploy application นะครับ เราต้องเฝ้ามัน ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเพราะอะไรครับ เพราะว่า มันต้องเป็น manual operation deploy source code deploy ผิด deploy ถูก นั่งเฝ้าก็ดึกดื่นต้องตื่นกันพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าเป็นต้นนะครับ แต่ว่า ปัญหาเหล่านี้จะหายไปด้วย DevOps นะครับ เพราะว่าท่านสามารถ automate การ build การ deploy การ test ต่างๆ เหล่านี้ ด้วย one click หมายความว่าอะไร หมายความว่า ท่าน build application เสร็จ คลิก ท่านเดินไปห้องน้ำเดินไปกินกาแฟ เดินไปจิบชา นะครับ กลับมาปุ๊บ change ต่างๆที่ท่านทำไว้ถูก deploy ไป ในไปสู่ environment ที่ต้องการไม่ว่าจะเป็น test environment คิว เอ หรือ production ง่ายเลยครับ เพราะว่าทุกอย่างมัน automate ไว้ให้แล้ว ท่านแค่ทำ prepare ไว้ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ อีกอันที่สำคัญสำหรับ low code platform ที่ดีนะครับ คือว่า มันต้อง support multi cloud multi cloud หมายความอะไรหมายความว่าท่าน build ท่าน deploy อยู่บนที่ที่เดียว นะครับ แต่มันสามารถจะไป run อยู่ที่ไหนก็ได้ จะ run อยู่บน cloud ที่ท่านต้องการ run อยู่บน on premise ของท่าน ตราบใดที่ target environment นั้นมี cloud native อีกจุดหนึ่งสำคัญของ ONEWEB คือว่าเราเป็น born cloud native นะครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลเรื่องของ scalability interoperability และก็ flexibility ตรงนี้เราตอบโจทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปดูกันสิครับว่า OneWeb เนี่ย หน้าตาเป็นยังไง ครับหลังจากที่เข้ามาใน OneWeb นะครับ Developer จะเข้ามาสิ่งที่เรียกว่า App Space นะครับ App Space เป็นพื้นที่ให้ Developer เข้ามาสร้างแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ไม่ว่าจะเป็น integration backend services หรือ workflow process ต่างๆนะครับ ก็จะเข้ามาในที่ที่เดียว แล้วสามารถจะ สร้างสรรค์ทุกอย่างได้ในใน single ยู ไอ นะครับ ผมจะค่อยๆ run through ไปทีละ tool นะครับ tool แรกคือ Page Designer นะครับ ตัว Page Designer เนี่ยก็คือ tool ที่ท่านสามารถจะสร้าง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับด้วยการลากวางบล็อกต่างๆนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนสีสันธีม color อัปโหลดรูปภาพต่างๆเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะ auto generated ออกมาเป็นเป็นโค้ดสำหรับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ได้เลยนะครับ อันนี้ก็สังเกตเห็นว่า ถ้าไม่จำเป็นต้องมีskill ในการ พัฒนามากมายเลยนะครับ แค่ เป็น skill คล้ายๆเหมือน PowerPoint เลยในการลากวางนะครับ ส่วนที่ สองเรียกว่า Microflow นะครับ Microflow เนี่ยก็จะเป็น back end service ที่เอามาเพื่อ connect เข้ากับหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็น database ฐานข้อมูล text file Excel นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น เอ พี ไอ service ที่เป็น web service ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้ tool นี้ในการร้อยเรียงแล้วก็ generate มาเป็น เอ พี ไอ เพื่อให้หน้าบ้านใช้งานได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Process Designer นะครับ อันนี้ก็เป็น tool ในการวาด workflow process ต่างๆ อันนี้ในเคสที่จำเป็นจะต้องมีการใช้ work process logic workflow logic นะครับ ท่านสามารถ draw diagram workflow มาได้เลยนะครับ โดย diagram ก็คล้ายๆกับ Visio นะครับลาก swim lane ออกมากำหนด activities นะครับ อาจจะเป็น activity ที่เป็น human activities นะครับ อาจจะเป็น activity ที่เป็นการ program activity ก็คือเป็นการไปเลือก run โปรแกรมต่างๆ เช่น อาจจะเป็นส่งอีเมล ส่ง ไลน์ ส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ หรืออาจจะ connect กับ service เอ พี ไอ อื่นๆ หน้าบ้านหลังบ้านเป็นต้นนะอันนี้ก็สามารถที่จะสร้าง workflow นี้ออกมาได้เลย หลังจากสร้างเสร็จแล้วนะครับ deploy มันก็ workflow นี้ก็จะไปรันอยู่บนแอปพลิเคชันจริงๆของท่านได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถทำได้ แล้วก็เรามี Formula Editor ให้นะครับ Formula Editor เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่จะให้ท่านสามารถจะทำ Basic Logic เช่น Calculation Mathematical Calculation บวกลบคูณหาร Summaries ทำได้อย่างง่ายๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้ coding เลยนะครับ หลังจากนั้นท่านก็เอา logic ตรงนี้มา build in เข้าไปใน workflow นะครับ ร้อยเรียงให้มันเป็น step นะครับ แล้วก็ deploy ขึ้นไป แล้วก็ทดสอบสามารถใช้งานได้นะครับหลังจากที่ท่าน build backend เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น เอ พี ไอ service workflow process เหล่านี้แล้วนะครับ เราก็จะรวบมันขึ้นมา แล้วก็เอาไปเชื่อมต่อ เชื่อมต่อกับ service หน้าบ้านนะครับ คราวนี้เราจะกลับมาดูที่ Page Designer นะครับ เมื่อกี้เราได้ build ยู ไอ ไว้สวยงามแล้วนะครับ แต่แต่สวยงามอย่างเดียวก็เป็น static ถูกไหมครับท่านสามารถที่จะทำให้เป็นแอปพลิเคชัน Dynamic ได้โดยการที่เรา connect เราร้อย data ใน ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับ เข้ากับ backend service ที่เรา build มาเมื่อกี้นะครับ เช่นเราอาจจะ submit order นะครับ หรือจะ run backend ในการเช็ค pricing ต่างๆนะครับ แล้วก็ลากวาง data field mapping เข้าไปนะครับ มันจะ auto generate เอ พี ไอ service ขึ้นมา แล้วก็เอาข้อมูลต่างๆมา render ที่หน้าจอ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของท่านได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าง่ายมากและไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดเลยนะครับ โดยวิดีโอนี้เราก็ทำขึ้นมาจากจากบุคลากรในออฟฟิศเราที่ไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ ก็สามารถสร้าง train แล้วก็สร้างแอปพลิเคชัน e-commerce อย่างง่ายๆ ขึ้นมาได้ทันทีเลยนะครับ ก็ค่อนข้าง Amazing มากนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถ build ตัวอย่าง e-commerce application ขึ้นมาได้นะครับอพอท่าน build เสร็จแล้วนะครับ ก็คลิก deploy นะครับ มันก็จะ generate ขึ้นมาเป็นเป็นแอปพลิเคชัน แล้วก็ run อยู่บน environment ของท่านได้ทันที ท่านสามารถดู output ออกมานะครับลองทดลองแล้วก็คลิกลงไปในแอปพลิเคชันก็สามารถทำงานได้นะครับ อันนี้จะเห็นมุมมองเลยครับว่า low code เนี่ยมันช่วยได้อย่างไรนะครับ คราวนี้เสร็จต่อไปก็คือว่าพอท่านทำ back end front end service เสร็จแล้วเนี่ยท่านสามารถจะเข้ามาดูที่ database ท่านได้ นะครับ นอกจาก tool ในการทำ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ และทำ back end แล้วเรายังมี tool ให้ท่านทำ data modeling ด้วยนะครับ เราเล็งเห็นว่า developer ส่วนใหญ่จะมีปัญหาตรงที่ว่า เวลาเข้าถึง database จะต้องเข้าผ่าน วี พี เอ็น เข้าผ่านหลังบ้านนะครับ เราก็เลยออกแบบมาว่าเรามีเครื่องมือที่อยู่หน้าบ้านเลยนะครับ ให้ developer สามารถจะออกแบบ database design ได้นะครับ แล้วมัน auto generate script เพื่อไปสร้าง database หลาย ๆ environment ได้เลยนะครับ หรือเข้าไปดู data นะครับในแอปพลิเคชันที่ท่าน build เอาไว้ เข้าไปใส่ test data เพื่อ run data application ของท่านได้นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือที่ท่านสามารถจะเข้าถึงตรงนี้ได้ผ่านคลาวด์เลยนะครับ ไม่ต้องลง client server อะไรให้ให้หนักเหมือน tool เจ้าอื่นนะครับ สุดท้ายนะครับ พอจบที่การ build application กับ data model เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็กลับมาที่ อะไรครับ tool ในการทำ DevOps นะครับ ก็ท่านมาที่ตัว App Space อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้ามาทำสิ่งสิ่งที่ว่า pipeline pipeline คืออะไรก็คือว่า pipeline คือการสร้าง step ในการที่จะ deploy application ของท่าน ตัวอย่างเช่น ในการ deploy app ท่านอาจจะมี step ที่ หนึ่ง deploy application front end step ที่ สอง deploy database update script step ที่ สาม deploy backend ท่านสามารถเขียนเป็น flow config เป็น flow แล้วก็เป็น pipeline นี้ได้ ท่านจะให้ deploy เป็น environment ที่ไหนก็ point ไปที่ cloud environment นั้นได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เองก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่ามันจะช่วยให้การทำงานของท่านเนี่ยสะดวกรวดเร็วมากขึ้น และท่านทำครั้งเดียวนะครับหมายความว่าหลังจากท่านทำครั้งที่ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ย ที่โรงเรียนเมื่อกี้คือว่าท่าน build เสร็จ นะครับ ท่านคลิก มัน automatic อัปเดต source code ของท่าน ท่านเดินไปห้องน้ำจิบกาแฟ สักครู่นะฮะกลับมาเนี่ย change ก็ถูก make ขึ้นไปใน production environment ท่านแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือว่าในในใน tool ของเราเนี่ยท่านสามารถเห็น dependency ของ object ได้นะครับว่าหน้าจอนี้ลิงก์กับ backend service ตัวไหน ลิงก์กับ data field field ไหนบ้างนะครับ มันจะ auto generate dependency มาให้ท่าน ท่านสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่า bugs น่าอยู่ที่ไหน performance ปัญหาน่าอยู่ตรงไหน อันนี้ก็สามารถจะช่วยเหลือท่านได้ในการทำ application development นะครับ พอท่าน deploy ทุกอย่างเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะ change ที่ท่านทำขึ้นมา อย่างเมื่อกี้เรามีการเพิ่ม field เข้าไป ในตัว e-commerce เว็บไซต์เมื่อกี้นะครับ ก็ change ก็ถูก reflect ขึ้นไปใน production ในหรือใน testing environment ของท่านสุดแท้แต่ ก็ก็สามารถจะนำไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับ ครับ มาดูที่ Marketplace Marketplace feature กันนะครับใน Marketplace feature เนี่ย คอนเซปต์คือว่า แอปพลิเคชันที่ท่านสร้างเมื่อกี้นะครับยังไม่งงนะครับแอปพลิเคชันที่สร้างเมื่อกี้เนี่ย พอท่านสร้างเสร็จแล้ว deploy เสร็จแล้วเนี่ยท่าน happy แล้ว แต่ท่านอยากที่จะเอาแอปพลิเคชันนี้มา distribute ให้กับ องค์กรอื่นๆ user ท่านอื่น จะเป็น Public จะเป็น Private ก็ตามเนี่ยเข้ามาใช้แอปพลิเคชันที่ท่านทำขึ้นมาได้ ท่านก็เข้ามาที่ Marketplace Feature นะครับ พอเข้ามาที่ Marketplace เนี่ยท่านสามารถที่จะเข้ามาเพื่อ distribute สิ่งที่ท่านสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ยังไม่งงนะครับ เมื่อกี้ท่านสร้าง low code app ขึ้นมานะครับ step นี้เป็น step ที่ท่านเอา low code app ของท่านเนี่ยมา deploy แล้วก็ distribute ไปที่ Marketplace เพื่อให้องค์กรอื่นๆ สามารถจะเข้ามา นำไปใช้งานต่อได้นะครับ หรือท่านจะให้เฉพาะองค์บางองค์กร ให้เฉพาะบาง user เข้ามาใช้ อันนี้เรา set security ได้นะครับ แต่ขั้นแรกท่านต้องเข้ามาสร้าง organization ก่อนนะครับ ในการสร้าง organization ท่านก็สามารถจะสร้าง user ที่เป็น admin นะ user ที่เป็น user จริงๆนะครับ ในการทำงานก็เข้ามาสร้างแอปพลิเคชันเหล่านี้ได้นะครับ เสร็จแล้วต่อมาพอถึงเวลาที่ท่านพร้อมเมื่อไหร่นะครับ ท่านก็เอาแอปพลิเคชันมามามา distribute โดยการสร้างเป็นแอปพลิเคชันใหม่ขึ้นมาบน Marketplace เรานะครับ อาจจะสร้างเป็นอาจจะมีการคิดไอคอนขึ้นมานะครับ แล้วก็อัปโหลด screenshot ต่างๆ คล้ายๆกับ App Store นะครับ แต่ว่าใน App Store เนี่ยเรามองเป็นคล้ายๆ App Store ใน mobile ท่านถูกไหมครับ แต่ของเราเนี่ยมันจะเป็น Enterprise App Store ที่เป็น App Store ของ Enterprise Apps นะซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่ที่ค่อนข้าง Open เลยนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าอนาคตเองก็จะรองรับทั้ง Low Code App ที่ทำด้วย OneWeb นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันที่ทำด้วยไม่ใช่ OneWeb ก็ได้ ขอให้ท่านทำอยู่บน Cloud Native นะครับ เราก็สามารถจะเอาแอปพลิเคชันของท่านมานะครับ distribute แล้วก็ provision ให้กับลูกค้าเราบน Cloud ที่ท่านเลือกใช้ได้เลยนะครับ อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับ เรารองรับ Cloud เกือบทุกประเภทใน Market นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การสร้างแอปพลิเคชัน แล้วก็ deploy distribute แอปพลิเคชันให้กับ end user นะครับ อันนี้เป็น step ที่ท่านมาเข้ามานะครับอพอท่านได้ deploy application ไปแล้วนะครับ ท่านสามารถจะเข้ามาเลือกว่า user คนไหนสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันอันนี้ได้นะครับแค่นี้ก็เป็นการเลือกว่าให้ user คนนี้ พอถ้าเลือก user แอปพลิเคชันให้ user แล้วนะครับ ก็สามารถจะเข้ามา user จะเข้ามาที่แอปพลิเคชันนั้นก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปทำ setup อะไรต่างๆเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้อยู่บน SaaS นะครับ อยู่บน Public SaaS แพลตฟอร์มเราที่เรียกว่า Center ซึ่งผมจะกล่าวถึงต่อไปใน ในในสไลด์ต่อไปนะครับ บน Center นี้เองเป็น Open Platform นะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลด for free แล้วก็ไปทดลองใช้งานได้นะครับ แล้วก็ลองใช้งานแอปพลิเคชันที่มีอยู่ แล้วก็ใช้งานแอปพลิเคชันที่ท่านสามารถสร้างขึ้นมาได้บน OneWeb นะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยผมจะพูดถึงฟีเจอร์สุดท้ายที่เป็น SaaS platform นะครับ แอปพลิเคชันชื่อ Center นะครับ ท่านสามารถเข้าไปที่ center app dot io แค่นี้นะครับ มันก็จะพาท่านเข้าไปสู่ Center Application แล้วก็ท่านสามารถจะ sign in sign up ได้เลยนะครับ ไปดูกันว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ หลังจากที่ Avalant เนี่ยได้ build low code tool ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็มองว่า next step ของเราก็คือว่าทำยังไงให้แอปพลิเคชันที่เรา build เนี่ย ถูกกระจายและแพร่หลายไปสู่ user communities นะเราก็เลยพัฒนา SaaS platform หนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่า Center นะครับ Center เป็น Public SaaS นะครับ ท่านสามารถที่จะ sign up subscribe ได้วันนี้ได้เลยนะครับ ฟรี for everyone แต่ว่ามันจะมี limit ที่โควต้าของ disk ที่ใช้นะครับ ถ้าท่านต้องการเพิ่มเติมก็ติดต่อเราได้นะครับ Center มี basic feature ที่ใช้ในการทำก็คือว่าสามารถท่านสามารถสร้าง community สามารถสร้าง group สามารถสร้าง organization อยู่บน Center ได้ นะครับ โดยฟีเจอร์ของมันคือว่าหลังที่ท่านสร้าง community และก็ group หรือว่า organization แล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะ connect member เข้ามานะครับ แล้วก็แชร์ ข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแชร์โพสต์นะครับ การ engage community อย่างออฟฟิศเราเองก็ใช้ฟีเจอร์นี้นะครับในการจัด New Year Party ออนไลน์ นะครับให้ employee ของเราพนักงานของเราเข้ามาโหวต นะครับ Best Employee of the Year นะครับโดยการสร้าง community ขึ้นมา แล้วก็ให้แต่ละคนอัปโหลดรูป แล้วเราก็โหวตนะครับพนักงานที่ที่เป็น Best Player of the Year นะครับ โดย Center เองก็จะมี Standard Feature ของ Social App ทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instant Messaging สามารถจะอัปโหลด text รูปภาพ วิดีโอ แล้วก็ ไฟล์ต่างๆ แชร์ขึ้นมา across ในบน Center ได้ ข้อดีของ Center นะครับ ไฟล์ท่านจะไม่ถูกลบ นะครับ เพราะว่ามันอยู่บน disk quota ของท่าน ตราบใดที่มีโควต้าอยู่นะครับ ท่านอัปโหลดไฟล์ไม่มี expire นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของของ community ที่เราสร้างขึ้นมาที่ชื่อว่า New Year Party นะครับ ก็เราใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะโหวตพนักงาน of the year นะครับ most most valuable player ของเรานะครับ ก็ทำได้เลยทันทีเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องไปใช้ tool ทั้งสิ้นนะครับ แล้วเราก็สร้างโฟลเดอร์ที่จะมาแชร์ คู่มือพนักงาน แชร์เอกสารแบบฟอร์มต่างๆ ที่ต้องการให้พนักงานรับทราบนะครับ ก็สร้างขึ้นมาอยู่แพลตฟอร์มนี้ได้เลยทันทีนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ที่เรารองรับไว้ แต่ว่าจุดสำคัญของ Center ที่ที่เราที่ผมเล่าให้ฟังคือว่า ท่านสามารถสร้าง Micro Apps แล้วก็ Micro Services เพิ่มลงไปใน Center นี้ได้ นะครับโดยที่ท่านสามารถจะ build จาก low code OneWeb Tool ที่เราเราเล่าถึงเนี่ยครับ แล้วก็ deploy ให้สู่ end user ใช้งานนะครับ ครับ อันนี้ก็ทั้งหมดที่ผ่านมาก็เป็น วิดีโอนะครับที่ผมเล่าให้ถึงเห็นถึงว่า low code ในมุมมองของ Avalant ในมุมมองของ ONEWEB Platform เนี่ย มันควรจะมีอะไร แล้วเราคิดว่าเรามาเป็น direction ที่เป็นผู้นำนะครับในในการนำ low code เข้าสู่ตลาดนะครับ มีลูกค้าหลายรายนะครับมี use case ที่เอา OneWeb ไปใช้มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ customer experience เอช อาร์ นะครับ workflow process finance approval e-document blockchain even front end สำหรับ blockchain application blockchain application เป็นต้นนะครับก็ก็มี use case มากมายที่เอา low code ไปใช้นะครับ แล้วท่านจะ apply low code อย่างไรก็ ในมุมมองของของเรานะครับ คือว่าในเชิง architecture เนี่ย layer ล่างสุด นะครับเป็น layer ของ low code platform to management ท่านสามารถ manage ที่เดียวเป็นเสร็จ layer ต่อไปเป็น layer ของแอปพลิเคชันใน department ต่างๆ ของท่านนะท่านสามารถจะ build จากข้างล่างแล้ว deploy ขึ้นสู่ข้างบน นะครับแล้วก็ scale out ออกไปได้ อันนี้คือคือคือสิ่งที่ทำให้เกิด agile organization อย่างแท้จริงนะครับ Vision ของเรานะครับคือเราต้องการที่จะสร้างแพลตฟอร์มที่จะ empower next generation makers นะครับ เราอยากที่จะให้ maker เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีskill สูงมาก นะครับแต่ว่ามีไอเดียมีคอนเซปต์แล้วก็มาเรียนรู้เครื่องมือในการใช้งาน แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาสร้างสรรค์ digital service ขึ้นมาได้ แต่สำหรับ Pro Developer นะครับเรายังมี coding tool ให้สามารถใช้ใน OneWeb ได้นะครับ สามารถทำงานร่วมกับ Citizen Developer ได้ ไม่จำเป็นต้องทำงานส่วนใครส่วนมัน แต่สามารถจะมาเชื่อมต่อและ collaborate บนแพลตฟอร์มเดียวกันได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณใน เวลาท่านที่ให้โอกาสมา join session ของเรานะครับ เป็น session สุดท้ายแล้วน่าจะค่อนข้างเพลียแล้วก็ แล้วก็ล้ากันแล้วนะครับผมมี คิว อาร์ code นะครับ OneWeb ท่านสามารถจะ สแกน คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็ sign up OneWeb เว็บไซต์นะครับ หรือจะไปที่ oneweb dot tech นะครับ แล้วก็ไปที่ Join Maker Platform นะครับ สามสิบท่านแรกจะได้โน้ตบุ๊กนะครับน่ารักน่ารักของเรานะครับ เป็นโน้ตบุ๊กบวก Calendar นะครับ จัดส่งให้กับ address ที่ท่านส่งมาในอีเมลนะครับ ขอบคุณมากครับ